สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดที่นี่ที่ไหนครับ
สุบ้านสุรศักดิ์
หมู่บ้านสุรศักดิ์นะครับ
เขาคันทรง เขาคันทรง
เขาคันทรง
ศรีราชา
ศรีราชานะครับ นี่นะ ใครต้องการเป็ดไข่เป็ดสาวโทรมาคุยกัน 0872282121 นะครับสวยๆงามๆนะครับ ใครต้องการกินไข่นะพรุ่งนี้ไข่เลยแต่มันน้อยนะเปอร์เซ็นต์ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจับกลางวันด้วยวันนี้แดดก็จะกระทบนิดนึง ใครที่อยากกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆนะ ต่อไป อีกระยะหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปกินเอาไปขายเอาไปทำกำไรต่อติดต่อมาที่นี่ได้เลย ผมขอเบอร์หน่อยครับ
081
081
826
826
5809
5809 นะครับ ที่นี่คือหมู่บ้านสุรศักดิ์
หมู่บ้านสุรศักดิ์
ครับผมนี่นะครับอ๋อ เป็นยังไงเป็ดช่วงนี้สวยไหม
สวยครับสวย
สวยไหม
สวย
สมกับรออยู่ใช่ไหมครับ
รอเป็นเดือน
ป๋าไปอย่าเดินเข้าไปครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นอย่าเข้าไปใกล้ครับใจเย็น นะขอให้เขาได้กินน้ำกินอะไรแป๊บเดียวขอเวลาให้เขาได้เล่นน้ำแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเขากำลังเหนื่อยมา นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เป็ดไข่ที่เรามาส่งวันนี้ก็ประมาณนี้ใครที่สนใจอยากเอาเข้าฟาร์มหรือเอาไป เลี้ยงไปทำกำไรไป สร้างรายได้รายวันรายทุกวันก็โทรมาคุยกัน 0872282121 นะครับดูโครงสร้างนะดูคอดูเคอดูปีกนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ กำลังหิวแต่ไม่รู้จักน้ำถ้ารู้จักน้ำคือจะลงเลยแป๊บเดียวครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง
น้ำอยู่ตรงนู้น
คือผมไม่อยากทำให้เขาตื่นให้เขานั่นเดี๋ยวจะกระทบแค่นี้ก็กระทบนั่นแล้ว กลัวไข่ช้าอย่างเดียว ดูเนื้อตัวเขาเลื่อมเขาดูดีครับ
เป็นไม้เลยตัวเป็นไม้เลย
ครับ โอเคอยู่นะครับ สวยอยู่เนาะ <laughs>
สวยอยู่ สวยอยู่
ผัดเลื่อนหลายรอบเลย สวยๆงามๆนะครับใครที่สนใจโทรมาคุยกัน โดนผัดโดนเลื่อนหลายรอบ
รอได้ครับ
<laughs> เนาะ
รอของแท้
พอดีช่วงนี้ติดงานหลวงด้วยนะครับติดงานหลวงเยอะแล้วก็ที่สำคัญ อยู่คนละที่กับเป็ดนะครับก็เลยได้ขึ้นขึ้นลงลงไป ช่วงบุญกฐินนะครับช่วงนี้ติดงานพอสมควรเลยนะครับใครสนใจเป็ดโทรมาคุยกัน 0872282121 อาจจะส่งช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ส่งให้ชัวร์
ผมให้ชัวร์
ไม่มีมัดจำ
ไม่มี
ไม่เคยได้คุยเรื่องเงินกันเลยเนาะแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่ได้โอนก่อนนะครับดูนะครับฟังเอานะเราไม่มีโอนเงินก่อนนะครับ
ไม่คุยไม่คุย ใช่ใช่ เรื่องจริง
โอเคไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ